สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะ ใบนี้นะคะเป็นงานทอง เก้าสิบ เต็มนะคะ งานสั่งทำของลูกค้านั่นเองนะคะ ก็ พอดีว่ามีลูกค้ามาสั่งทำพอดีนะคะ ก็เลยนำมารีวิวเลยดีกว่านะคะ แล้วใบนี้นะคะเป็นงานที่ว่าเรียกว่าไม่ค่อยซ้ำใครและเป็นอีกหนึ่ง signature ของร้านเลยนะคะ มันไม่ใช่เป็นงานขัดเงานะคะ เป็นงานที่เหมือนคล้ายๆ feel แบบงานที่ไม่ได้ขัดแล้วก็ไม่ชุบนะคะ เห็นแบบนี้คือไม่ขัดแล้วไม่ชุบ แล้วตัวสีทองที่มันอร่ามอร่ามเนี่ย ด้วยความที่เป็นงานทอง เก้าสิบ เต็มนะคะ ก็จะให้ feel ที่สวยงามมากนะคะ ยิงอย่างใบนี้เนี่ยยิงได้ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ คือเวลาที่งานสั่งทำของงานทอง เก้าสิบ เต็มเนี่ย ทางร้านก็จะมีใบยิงเปอร์เซ็นต์ให้นะคะ นี่แล้วดู texture ต่างๆ คือเวลาทำงานพวกนี้นะคะ งานเนี่ยมันจะค่อนข้าง challenge กว่างานแบบแกะลายนะคะ เพราะว่าเราต้องทำให้มันแบบกริปมากๆนะคะ แล้วก็ ความที่แบบมันเรียกว่าอะไรตำหนิมันต้องแบบ คือมันต้องเป๊ะ มันต้องสวยนะคะ แล้วมันก็ดูไม่ซ้ำใครดีนะคะ ก็เลยชอบมากนะคะ ทางข้างปากน้ำแล้วคินฐิติเองก็ชื่นชอบแบบนี้นะคะ แล้วด้านข้างก็ปิดสนิทดีนะคะ นี่ จะเห็นเลยนะคะ เป็นใบที่ไม่ชุบ นะคะ ก็จะให้งาน feel แบบ industrial industrial แบบดิบๆหน่อยนะคะ นี่เลย แล้วด้านล่างอีกข้างหนึ่งก็ปิดสนิทเช่นกันนะคะ แล้วใบนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นงานทอง เก้าสิบ เต็มเนี่ย สีทองคืออร่ามฝุดๆนะคะ ปิดสนิทเลย นี่ แล้วด้านล่างนะคะก็ นี่นะคะ ต่างๆสวยงามนะคะ ด้านหลังอีกด้านหนึ่งก็ใบนี้เป็นทรงหัวเต่านะคะ ก็จะเป็นทรงแบบอย่างนี้นะคะสำหรับท่านที่ไม่ชอบแบบยกซุ้มอะไรอย่างนี้ ใบนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับ minimal style นะคะ เวลาห้อยออกมาสวยมากๆนะคะ ท่านไหนอยากเห็นแบบภาพเพิ่มเติมไปติดตามทางเพจ Facebook ของร้านได้นะคะ เคยลง ไว้นะคะ เพราะว่าคุณคังปากน้ำเคยสั่งแบบนี้ไว้นะคะ ก็เลย ลงไว้เป็นผลงานนะคะ นี่งานดิบๆสวยงาม เดี๋ยวจะเปิดตัวแบรนด์ใหม่เร็วๆนี้นะคะ เป็นแบรนด์สั่งทำงานทอง เก้าสิบ เท่านั้นนะคะ นี่พูดให้อลังการก่อน <laughs> แล้วห่วงต่างๆนะคะ นี่เลย detail ห่วงเป็นงานใหม่นะคะ ก็ นี่เลย สวยงาม ห่วงแบบเรียกว่าใช้งานได้สบายใจเลยนะคะ อย่างนี้ก็เลี่ยมกันน้ำได้สวยๆนะคะ แล้วใบนี้เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ สิบจุดห้าสอง กรัมนะคะ คือหนักเน้นทองเน้นๆเลยนะคะ ก็ท่านไหนสนใจนะคะ อยากสั่งทำงานแบบนี้นะคะ งานที่เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง signature ของร้านคินฐิตินะคะ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อ ที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ อยากสั่งทำรุ่นไหนนะคะ สอบถามราคามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวคินประเมินราคาคร่าวๆให้นะคะ ให้เห็นด้านในด้วยงานด้านใน นี่ค่ะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนนะคะ หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งรุ่นไหนเนี่ย สอบถามมาได้ทาง ไลน์ เอส ไอ ที เค หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า เลยนะคะ คือร้านเราเนี่ยครบจบทั้งตลับทองกรอบทองมือหนึ่งมือสองนะคะ พระทองคำสร้อยทองต่างๆนะคะ ก็ทั้งซื้อขายแลกเปลี่ยนยินดีหมดเลยนะคะ ก็ร้านเนี่ยจะอยู่ชั้น สาม ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ชอบจริงงานแบบ มันแบบมันละเอียดสวยดีนะคะ ทองเน้นๆ ทอง เก้าสิบ เต็มยิงได้ เก้าสิบ ขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะเปิดตัวแบรนด์ใหม่เร็วๆนี้นะคะ ชื่อแบรนด์คินนะคะ ก็พยายามรวบรวมผลงานอยู่นะคะ ต้องฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ